นะครับส่วนโจทก์ก็คืออัยการเป็นโจทก์มีตำรวจยี่สิบเอ็ดนายมาเป็นมาเป็นพยานนะครับมาเป็นผู้เสียหาย แล้วก็มีการเรียกเงินผมนะครับ ยี่สิบเอ็ดตำรวจเนี่ยนะครับมีการเรียกเงินผมยี่สิบคน ไม่เรียกหนึ่งคนนะครับไม่เรียกหนึ่งคนมีการเรียกเงินผมในวันที่มีการสืบพยานยี่สิบคนรวมได้เงินยี่สิบล้านอีกหนึ่งคนไม่มีการเรียกแล้วก็มีพยานอีกหนึ่งปากที่เป็นผู้เสียหายของตำรวจมาเบิกความต่อศาลว่า ไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีกับพี่อัจฉริยะแต่เนื่องจากว่าเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนจึงจำเป็นเพราะถูกบังคับให้มาแจ้งความ อันนี้คือประเด็นที่จึงจำเป็นต้องมาแจ้งความเพราะว่าเป็นคณะของพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ พี่น้องประชาชนครับ เรื่องนี้ยังไม่จบ การสืบพยานของฝั่งโจทก์ก็คือตำรวจมีการระบุมาทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ดคนบวกกับพยานสองปากก็เป็นยี่สิบสามปากใช้เวลาทั้งหมดหกนัด มีการสืบพยานนะครับ นะตั้งแต่ผู้กำกับนนทบุรีนะครับผู้กำกับศูนย์สืบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับและกระทั่งรองผู้การมาสืบมาสืบปากคำมาสืบในพยานในศาล พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าทุกคนมีปากหนึ่ง นะครับยอมรับว่าสิ่งที่ผมพูด นะครับเป็นความจริงนะเป็นความจริงนะ มีการยอมรับความจริงบางส่วนนะครับส่วนบางคน นะครับแม้กระทั่งถามว่าใบพัดเรือหมุนทางไหน ก็ไม่ตอบ นะครับการที่จะเอาผิดผมในคดีน้องแตงโมว่าผมหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาของตำรวจมาแต่ละปากนะครับยืนยันอย่างเดียวว่าทุกอย่างอยู่ในสำนวนทุกอย่างอยู่ในสำนวนว่าไปเลยอยู่ในสำนวนหมอนิติเวชนะครับ แม้กระทั่งหมอนิติเวชของกระทรวงยุติธรรมที่เป็นคนสอบปากคำโดยตำรวจนนทบุรี ก็ไม่ได้ยืนยันว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือ เพียงแต่ยืนยันว่าเกิดจากของมีคมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่อย่างใด การที่มีการกล่าวอ้างว่าถูกใบพัดเรือเป็นการกล่าวอ้างของตำรวจที่มีการฟ้องผมลอยๆทั้งสิ้น การเบิกความของศาลไม่มีการนำพยานหลักฐานใดมายืนยันต่อศาลเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมหมิ่นประมาทตำรวจยี่สิบเอ็ดคนอย่างไร นะเพราะว่าทุกคนมาเบิกความก็จะบอกว่า รายละเอียดอยู่ในสำนวนของศาลอยู่ที่ศาลนนทบุรีอยู่ที่สำนวน ผมถามพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า ถามเนี่ยว่า บาดแผลน้องแตงโมผมเอาบาดแผลที่ได้มาจากนะครับ ข้อมูลของทางราชการที่มีตาคุด ตำรวจยังไม่สนใจเลยครับ แม้กระทั่ง จี พี เอส ก็บอกว่าอ่านไม่เป็น ไม่ใช่มีหน้าที่ ไม่ได้มีหน้าที่ในการดู จี พี เอส ไม่ได้มีการดูหน้าที่ในการบาดแผล คือไม่สนใจที่จะเอาผิดผมให้ได้เลยนะครับ แต่สุดท้าย เราสามารถเอาคลิปวิดีโอทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ทุกคนไม่เคยเห็นเนี่ยนะครับ ไปไปยืนยันต่อศาลในการสืบฝั่งจำเลย ผมได้มีการนำคลิปวิดีโอที่มีการตกเรือตามที่นายแซนพูดนะครับ ผลปรากฏว่า ไม่ถูกบาดแผลไม่ถูกใบพัดเรือแม้แต่ ทั้งสองคลิปไม่ถูกบาดแผลแต่อย่างใด นะครับ แล้วผมก็มีการ ให้หมอนิติเวชนะครับซึ่งเคยทำคดีเรือสปีดโบ๊ท มาเบิกความต่อศาล ยืนยันว่าบาดแผลน้องแตงโม ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ นะครับไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแล้วการเก็บวัตถุพยานก็ไม่น่าเชื่อถือเพราะมีการเจอเส้นผมครั้งที่สี่ ทำไมถึงเจอครั้งที่สี่พี่น้องประชาชนครับ น้องแตงโม ตกเรือวันที่ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็มีการพบศพวันที่ยี่สิบหก นะ มีการเก็บเรือไปยังอู่เก็บเรือนะครับของเอกชนวันที่ยี่สิบห้า การตรวจพิสูจน์เรือมีการตรวจครั้งแรกเช้าวันที่ยี่สิบหกนะครับ แล้ววันที่ยี่สิบหกเจอน้องแตงโมตอนบ่าย นะครับ นะมีการเบิกมีการ ยืนยันนะครับว่ามีการตรวจเรือเนี่ยในเช้าวันที่ยี่สิบหก ต่อมานะครับ น้องแตงโมถูกส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมแล้ว นะครับซึ่งมีตำรวจเบิกความยอมรับเขาว่า โดยปกติ การส่งศพของในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีจะต้องส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมที่อยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ไม่ใช่ส่งมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปดูคำเบิกความของตำรวจที่มาเบิกความยอมรับต่อศาลด้วยว่าการส่งศพไปผ่าพิสูจน์เนี่ยโดยปกติในจังหวัดนนทบุรีนะครับจะต้องส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมไม่ใช่ส่งมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อันนี้ตำรวจ เบิกความเองต่อศาล ต่อ ต่อมานะครับ เส้นผมของน้องแตงโมสามเส้น ที่พบอยู่ตรงใต้กาบเรือด้านซ้าย กาบเรือด้านขวา นะครับที่อยู่ใน อยู่ในส่วนที่จมน้ำแล้วก็อยู่ซอกเบาะของนายแซนที่นายแซนอ้างว่านั่งอยู่ท้ายเรือและน้องแตงโมมาจับขานะครับ ผลก็มีการยืนยันได้ว่าไม่มีตำรวจคนไหนเฝ้ายามอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งสามารถ คนนอกสามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือยุ่งเหยิงเกี่ยวพยานหลักฐานของวัตถุพยานชิ้นดังกล่าวได้ นะครับมีตำรวจยอมรับนะครับว่าไม่มีตำรวจเฝ้าอยู่ที่เรือของกลาง พี่น้องประชาชนครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เรายังสามารถพิสูจน์นายแซนว่านายแซนโกหกนะครับเรามีหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นภาพนะครับ ภาพเนี่ยนะครับเป็นภาพที่กระติกนะครับมีการส่งมอบนะแล้วก็นำไปเผยแพร่อยู่ในรายการโหนกระแส ภาพที่นายแซนเนี่ยนะครับนั่งอยู่แถวสาม นายแซนไม่ปรากฏเลยว่านั่งอยู่แถวสี่หรือท้ายเรือตามที่นายแซนได้มีการกล่าวอ้างหรือตำรวจมีการกล่าวอ้างว่านายแซนนั่งอยู่ท้ายเรือ แล้วก็ไม่ให้น้องแตงโมจับขาเราสามารถนำภาพไปพิสูจน์ยืนยันทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ว่า ผลนิติวิทยาศาสตร์ที่มี ดี เอ็น เอ ตรงเบาะแถวสี่ที่นายแซนกล่าวอ้างหรือตำรวจกล่าวอ้าง ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด นะครับ เรื่องนี้มันอยู่ในสำนวนของนะครับเดี๋ยวผมจะคัดนะครับผมทำเรื่องคัดแล้วนะครับคัดเรื่องคัดเรื่องคำเบิกความของตำรวจทุกปากคัดเรื่องของพยานผมทุกปากแล้วก็เอาหลักฐานทุกอย่างเดี๋ยวผมจะมีการแถลงข่าวต่อนะครับสื่อมวลชน ให้มาดู การทำหน้าที่นะครับขององค์คณะผู้พิพากษาที่มีการตัดสินด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับแล้วก็มาดูคำเบิกความของตำรวจทุกปากนะ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า เราอดทนอดกลั้นนะครับรอความหวังวันนี้มาตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมาในการ ช่วยเหลือน้องแตงโมให้ได้รับความเป็นธรรมคดีนี้เป็นคดีอัปยศของประเทศไทยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่ไม่ได้ความยุติธรรมกับน้องแตงโมมีแม่น้องแตงโมที่ใจร้ายเห็นแก่เงิน ดีกว่านะครับความตายของลูกนะครับมีที่ไหนนะครับพี่น้องประชาชนครับ ผมนะครับได้มีการสืบพยานตำรวจเพียงแค่สิบปากเท่านั้นเองส่วนอีกสิบเอ็ดปากนะครับรวมพยานคนกลางอีกสองปาก ผมเห็นว่ามีการก๊อปปี้นะครับ ก๊อปปี้คำให้การของตำรวจยี่สิบเอ็ดนายนะครับเพียงแต่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนที่อยู่ คำให้การของตำรวจยี่สิบเอ็ดนายก๊อปปี้มาเหมือนกันหมดโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงคำให้การแต่อย่างใดเราจะมีการสืบพยานเพียงแค่สิบปากนะครับรู้สึกจะผมจะไม่ผิดประมาณไม่เกินสิบปาก ที่เหลือทั้งหมด ผมรับเลย ว่าไม่ต้องมีการเบิกความทั้งหมดอีกสิบเอ็ดปากรวมทั้งคนไกลสองปากก็ไม่ต้องมีการเบิกความผมรับนะครับ คำให้การในชั้นสอบสวนทั้งหมด ของตำรวจชุดยี่สิบเอ็ดคน เพื่อความแฟร์เลยผมรับให้เลยไม่ต้องมีการสืบพยานเพราะสืบยังไงทุกคนก็มาเบิกความเหมือนกันหมดนะครับบางคนมาในสภาพที่เป็นมะเร็งนะครับใกล้จะตายแล้วนะครับมาเบิกความผมก็ไม่ได้ถามอะไรมากเพราะเห็นแก่สุขภาพร่างกายของพยานที่มาแจ้งความผมยี่สิบเอ็ดปากบางคนมาจะเอาเงินผมล้านหนึ่งนะครับเขียน มาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่งซึ่งตามกฎหมายพี่น้องประชาชนจำไว้นะครับ การจะเรียกเงินสี่สิบสี่ทับหนึ่งกฎหมายห้ามเรียก ในวันสืบพยาน ถือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเงินตามมาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับมันจะต้องเรียกก่อนมีการเบิกความมีการสืบพยาน แต่ถ้ามาเรียกในวันสืบพยาน ถือว่าคุณไม่มีสิทธิ์เรียกเงินเรียกร้องตามสิทธินะครับมาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ เราต่อสู้คดีกันมาจนกระทั่งศาลมีคำพิพากษานะครับวันนั้นมีสื่อมวลชนอยู่สามช่อง นะครับนะผมไม่ต้องเอ่ยชื่อแต่มีสื่อมวลชนอยู่สามช่อง ท่านองค์คณะผู้พิพากษา นะครับ เนื่องจากว่า ตัวน้องผู้หญิงคนนี้ เป็นเพียงผู้เสียหาย ไม่ใช่เป็นโจทก์ร่วม ไม่ได้เป็นอัยการแล้วก็ไม่ได้ตั้งทนายเป็นโจทก์ร่วม นะครับ จึงไม่ได้รับมอบอำนาจจาก บุค บุคคลใดมาที่จะมาฟังคำพิพากษา ศาลก็ได้มีการระบุชัดเจนนะครับว่า เนื่องจากคดีนี้โจทก์นะครับก็คืออัยการไม่ได้มาศาลมีแต่จำเลยมาศาลแล้วก็มีผู้เสียหายมาหนึ่งคนก็คือน้องผู้หญิง ศาลจึงบอกว่าจะมีการแถลงอาจจะมีการอ่านคำพิพากษาอย่างสั้นนะครับซึ่งก็ได้มีการอ่านคำพิพากษานะครับแล้วก็ได้มีการบอกน้องผู้หญิงคนนี้ด้วยว่านะครับ ศาลอ่านเสร็จแล้วนะครับก็ยืนยันว่าให้ทุกคนมาอ่านได้นะครับแล้วก็มาคัดคำพิพากษาหลังจากนะครับ หลังจากนี้แล้วเนี่ยเป็นเวลาสิบวัน น้องผู้หญิงนะครับก็ไปถามหน้าบัลลังก์ ครั้งแรกออกไปก่อนนะครับเดินออกไปห้องเลยเดินออกนอกห้องหลังจากศาลอ่านคำพิพากษาว่ายกฟ้องเดินออกจากห้องพิจารณาคดีเสร็จแล้วเดินกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับนะไปถามหน้าบัลลังก์ว่าจะคัดคำพิพากษาได้เมื่อไหร่ซึ่งหน้าบัลลังก์ก็บอกแล้วว่าประมาณสิบวันมีกล้องบันทึกภาพและเสียงยืนยันในวันอ่านคำพิพากษานะครับซึ่งน้องผู้หญิงคนนี้ไม่ไปอ่านคำพิพากษาเองแต่ผมอ่าน นะครับผู้ต้องหาทั้งหมดสามคนก็คือจำเลยทั้งสามคนผมได้มีการอ่านคำพิพากษาในคดีที่ศาลได้มีการอ่านคำพิพากษานะครับไปแล้วผมจึงเอามาอ่าน รวมทั้งจำเลยอีกสองคนก็อ่านร่วมกับผม ผมจำได้แม่นครับไม่ใช่ว่าจำไม่แม่น หน้าสุดท้ายเขียนเลยครับว่ายี่สิบเอ็ดตำรวจ ให้การช่วยเหลือคนบนเรือ พี่น้องประชาชนครับ ยี่สิบเอ็ดตำรวจให้การช่วยเหลือคนบนเรือ นะผมจำได้แม่นครับผมเชื่อว่าสัปดาห์นี้นะครับคำพิพากษาจะออกมาแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ไม่ได้มีการรู้ผลล่วงหน้าแต่เป็นเพราะผมมีการอ่านคำพิพากษาและเหตุใดทำไมพวกคุณถึงไม่ไปสู้ในชั้นอุทธรณ์เหตุใดจึงหาเรื่องไปร้องประธานศาลฎีกาในการกล่าวหาในการด้อยค่าผู้พิพากษานะครับทั้งองค์คณะผู้พิพากษาในคดีแตงโม ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในด้วยครับว่าอัยการดาวก็มีการสั่งฟ้องคุณไปดูนายโรเบิร์ตนายปอกับนายแซนออกรายการโหนกระแสล่าสุดที่ผ่านมานายปอได้มีการพูดถึงอัยการดาวเลยว่าอัยการดาวฟ้องข้อหาร่วมกับประมาทประมวลกฎหมายอาญาไม่เคยมีข้อหาร่วมกับประมาทมันไม่ใช่รถชนมันไม่ใช่เรือชนการที่คนบนเรือห้าคนถูกฟ้องข้อหาร่วมกับประมาท